ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวตรีนุชก็ได้มีการจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสุขครับมอบของที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความดัน รถเข็นครับ เพื่อเป็นการดูแลผู้สูงอายุ คนพิการเพื่อร่วมน้อมรำลึกถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงครับ
โดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการมอบเครื่องวัดความดันจำนวน 100 เครื่องนะคะและรถเข็นหรือว่าวีลแชร์จำนวน 22 คันให้กับแรงงานกลุ่มเปราะบางตามโครงการรวมพลังสร้างสุขให้แรงงานกลุ่มเปราะบางเพื่อน้อมรำลึกและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงแรงงานเนี่ยมาเข้าร่วมในพิธีค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านบอกว่าโครงการนี้มีคุณค่าและสะท้อนความร่วมมือของกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานและภาคีเครือข่ายค่ะการมอบอุปกรณ์ในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตและยังเป็นการต่อยอดให้เกิดโอกาสเพื่อนำไปสู่การจ้างงานและการประกอบอาชีพซึ่งสอดคล้องกับแนวพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาชีพและการสร้างงานเพื่อให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนจึงได้กำชับให้กรมการจัดหางานบูรณาการความร่วมมือกับสถานประกอบการต้นแบบและขยายผลไปทั่วประเทศเพื่อเพิ่มงานและอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะซึ่งจะช่วยลดการขาดแคลนแรงงานและสร้างความเข้มแข็งให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศได้ค่ะ
ทางด้านของนายสมชายมรกตศรีวรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมครับ บอกว่าการส่งเสริมงานนะครับมีให้ประชาชนได้ทำกันในทุกกลุ่มเป้าหมาย ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญครับของกรมการจัดหางาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบาง คนพิการและก็ผู้สูงอายุ ควรที่จะได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษ ในปีนี้ครับจึงได้มีการจัดหาและมีการมอบอุปกรณ์รถเข็นมอบให้กับแรงงานผู้พิการที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการจำนวน 22 คน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตรวมถึงมีการมอบเครื่องวัดความดัน มอบให้แก่แรงงานผู้สูงอายุจำนวน 100 คน เพื่อใช้ในการตรวจสอบความผิดปกติของทางร่างกาย และก็การดูแลรักษาสุขภาพ นอกจากนี้แล้วครับยังมีการบอกเพิ่มเติมด้วยว่าจากผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมากรมการจัดหางานครับได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ส่งเสริมการจ้างงานของกลุ่มเปราะบาง ส่งผลให้มีผู้สูงอายุมีงานทำมากกว่า 1,085 คน มีรายได้เนี่ยรวมกันมากกว่า 148 ล้านบาทต่อปี ผู้พิการครับมีงานทำตามมาตรา 33 เนี่ยจำนวน 1,406 คน มีรายได้รวมกันกว่า 13 ล้านบาทต่อปี ตามมาตรา 35 จำนวน 19,645 คน มีรายได้รวมกันมากกว่า 200 ล้านบาทต่อปี ซึ่งทางกรมการจัดหางานยืนยันครับว่าจะดำเนินการให้บริการในทุกมิติ แก่ประชาชนทุกกลุ่มโดยไม่เลือกปฏิบัติ ให้ความเท่าเทียม มีความโปร่งใส และก็สามารถตรวจสอบได้ ตามแนวนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่เน้นย้ำและให้ความสำคัญครับ
ทั้งนี้นะคะสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ต้องการหางานทำนะคะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดค่ะรวมถึงสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยหรือว่า Smart Job Center และสามารถใช้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะไทยมีงานทำหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานค่ะ1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะ
ใช่ครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับผู้พิการนะครับแล้วก็กลุ่มเปราะบางที่ทางด้านของกระทรวงแรงงานก็ดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ความสำคัญในทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน จากตัวเลขก็จะเห็นว่ามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีจำนวนที่มากขึ้นด้วยเพื่อดูแลในทุกกลุ่มนะครับเพื่อผลักดันเรื่องของการจ้างงาน
ค่ะ
รวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะครับต้องสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุนี่ก็มีความชำนิชำนาญในเรื่องราวของงานต่างๆ มากทีเดียวเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของสัดส่วนประชากรด้วยประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วสัดส่วนของวัยแรงงานก็อาจจะน้อยลงสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นและผู้สูงอายุหลายๆท่านค่ะยังคงมีพละกำลังยังมีความสามารถยังอยากทำงานต่อค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมนะคะในเรื่องของการจ้างงานจ้างอาชีพแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ